คณะมนุยการและก็นักศึกษากำลังเขาวางกระตาตรงไม้หูปันประธานกระสรวูพิมิหารพิธีเนาะ ประธานไการสอนพรมีฐารผู้นำแสงคารุ่งหัดของประชาชนบรรดาเผาของเยนเซินที่วางก็ตายลงใม้หูรอลุงการสอนพรมีฐารผู้นำที่แสงคารุ่งของประชาชนลาวไลค์